สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ จะมา พาไปสอยมะม่วงค่ะอ้าวมานะคะ มาไปสอยมะม่วงด้วยกัน เราก็ต้องมีอุปกรณ์ ไม้สอยมะม่วงค่ะ เพราะว่ามะม่วงอยู่สูงเราต้องใช้อุปกรณ์ในการเสริม เห็นลูกมะม่วงไหมคะโน่นลูกมะม่วงนะคะ เหลืองๆเลยค่ะอ่ามาไปสอยมะม่วงด้วยกันค่ะ เป็นกำลังใจให้คนสอยมะม่วงด้วยนะคะ เพราะว่ามะม่วงอยู่สูงค่ะ นี่เห็นไหมคะ ตอนนี้ได้แล้วนะคะ ดึงมาเลยนะคะ ตอนนี้ดึงมาตะขอได้แล้วค่ะ บรรยากาศการสอยมะม่วงค่ะ วันนี้น้องนางพามาสอยมะม่วง สามฤดูค่ะ นี่คือบรรยากาศการสอยมะม่วงได้มาแล้วนะคะ มะม่วงสวยๆงามๆค่ะ ได้มาแล้วค่ะ นี่คือมะม่วงสามฤดูค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ลูกสวยๆงามๆค่ะ มานะคะ มาไปทานมะม่วงด้วยกันค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube อุดม Channel ค่ะ ทางช่อง TikTok วรวิทย์สองสี่หกสองนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่อุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ในการสอยมะม่วงนี้ค่ะ ตะกร้าสีแดงสดๆเลยล่ะค่ะ ตะกร้าสอยมะม่วงนะคะ หรือที่สอยมะม่วงค่ะ